สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอเผยผลผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หดตัวเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี MPI อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสามสี่ อัตราการใช้กำลังการผลิตลดลงเหลือ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากภาคยานยนต์ที่ชะลอตัวทั้งรถยนต์สันดาปและปิกอัพ รวมถึงผู้ผลิตรายใหญ่ย้ายฐานการผลิตและโรงกลั่นน้ำมันรายใหญ่ปิดซ่อมบำรุงช่วงสั้นๆด้วยค่ะ โดยนายภัสกรชัยรัตน์ผู้อำนวยการสสอบอกว่าแม้ตัวเลข MPI ติดลบแต่เป็นเพียงผลจากปัจจัยชั่วคราวและหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงกดดันการบริโภค อย่างไรก็ดียังมีปัจจัยบวกจากการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมที่ขยายตัว สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ นำโดยคอมพิวเตอร์ แผงวงจรไฟฟ้า เครื่องจักร และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ทั้งนี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคมมูลค่าส่งออกรวม สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ ขยายตัว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การท่องเที่ยวในประเทศยังเติบโตเล็กน้อยค่ะ นอกจากนี้นายภัสกรยังย้ำว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ยังมีแรงหนุนจากการส่งออกและอุตสาหกรรมใหม่ โดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าที่เริ่มส่งออกไปบราซิลและยุโรป แต่ก็ยังต้องจับตามาตรการภาษีสหรัฐและการแข่งขันจากสินค้าราคาถูกในตลาดโลกอีกด้วยค่ะ